สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มีรถบัส เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถบัสพัดลมสิบสองเมตรนะครับผมขับมาจาก จังหวัดชัยภูมินะครับขับมา โดยโซเฟอร์สอนอากนะครับผมเพิ่งขับมาถึงเนี่ย เดี๋ยวเราไปสอบถามโซเฟอร์กันดูว่าขับดีไหม เป็นไงหัวหน้าขับดีปะ เครื่องยัง มีเทอร์โบวะ เดี๋ยวเกียร์ยัง จักเกียร์ เดี๋ยว คือเฮียวะครับเธอขับรถมา แอร์ฮ้อนบ่ โอ้เพิ่งขับมาขับดีนะครับเครื่องดีเกียร์ดีแอร์ร้อน เพิ่งมาถึงมาตัดเลยครับผม เดี๋ยว เห็นว่าทะเบียนไม่ขาดนะครับคันนี้ทะเบียนนะแม่อันนี้โลนอะไรเนี่ยโลนรอยกระสุนหรือว่าโลนรอยก้อนหินเนี่ย ทะเบียนยังไม่ขาดนะครับตัวคันนี้ เป็นป้ายทะเบียนสี่สิบนะครับ ป้ายส่วนบุคคลป้ายจังหวัดชัยภูมิด้วย เปิดดูเครื่องนะ เป็นเบาะสามสองนะครับ ประมาณสี่สิบห้าที่นั่งประมาณนี้ เป็นพื้นไม้ครับผมเป็นผ้ากำมะหยี่ด้วย น่าจะรถจอดแล้วครับผมว่าน่าจะรถจอดแต่ว่าทะเบียนไม่ขาดนะ จอดก็จะจอดช่วงปิดเทอมครับผมว่า พัดลม <laughs> พัดลมเป็นพิการไปหมดแล้วครับผมตัวนี้ก็ไม่มีใบ มีประตูขึ้นลงหน้าหลังสองทางนะครับ เครื่องขับมาถึงมันมาดูเครื่องดู จะเปิดยังไงเลย เปิดได้ไหมนี่ เปิดได้นะครับเปิดได้ เอ๊ะ เป็นเครื่องนิสสัน พี อี นะครับ เป็นเครื่องธรรมดา ไม่มีโบนะครับ เป็นระบบพวงมาลัย power เบรกทิฟฟี่นะครับ เดี๋ยวไปดูเฟืองท้ายก่อนเป็นเฟืองท้ายของรุ่นไหน เป็นเฟืองท้ายของ อีซู สองร้อยหมวกเก๊กนะครับน็อตขันล้อแปดตัวน็อตขันเพลาข้าง สิบตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าน่าจะสิบครับสิบตัว ใช้เป็นยางพันร้อยขอบยี่สิบนะครับสภาพยางหลังด้านขวาเส้นนอกไม่สวยเส้นใน พอใช้ได้นะครับเส้นในพอใช้ได้เป็นเบรกน้ำมันนะครับเป็นกระทะเป็นกระทะ ผ้าใบนะครับ เป็นกระทะคิ้วยางผ้าใบ ตัวนี้ก็เป็นคันหน้าของอีซูสองร้อยเหมือนกันครับผม ใช้เป็นยาง เป็นยางสิบห้าขอบสองสองจุดห้าสภาพยางสวยนะครับ สภาพยางสวยด้านขวา เป็นยางแม็กเป็นกระทะแม็กเป็นยางเรเดียนนะครับยางไม่มียางใน นะ เบรกทิฟฟี่ ก็คือยกก็ยกแยกก็แยกนะครับคันนี้แยกอะไรได้นะครับยกก็ยกแยกก็แยกนะครับ ไม่ไม่มีแต่รูเดียวนะครับเนี่ย ตกหน้าแตก เป็นรถยี่ห้ออะไรเนี่ย ยังไม่ได้ดูใช่ไหม เบื้องเลขคัสซีมันคือต้นได้เลขยัง สภาพยางด้านด้านซ้ายสวยครับสวยสวยสวยเป็นยางสิบเอ็ด อาร์ ขอบสองสองจุดห้าเป็นกระทะแม็กนะครับ ล้อหน้าด้านซ้ายสวยน่าจะเปลี่ยนมาพร้อมกันนะครับดูจากยี่ห้อแล้วเนี่ย น่าจะเป็นคัสซีเบนซ์ยี่ห้อเบนซ์นะครับดูจากคัสซีแล้ว อุ้ยร้อนมากครับผมตอนนี้ร้อนมาก ยางหลังด้านซ้ายเป็นยางพันร้อยขอบยี่สิบเป็นยางผ้าใบเส้นนี้ไม่สวย เส้นในพอใช้ได้นะครับแต่ว่ายางรั่วยางรั่ว โอ้เป็นเบรกน้ำมันหน้าหลังครับร้อนมากเลย ครับผมก็สรุปเลยครับสรุปเลย รถบัสพัดลมสิบสองเมตรคันนี้นะครับ เป็น เฟืองท้ายอีซูสองร้อยด้านหลังหมวกเก๊กแล้วก็คันหน้าอีซูซูนะครับ ยางหลังเป็นยางพันร้อยนะครับยางหน้าเป็นยาง สิบเอ็ด อาร์ ขอบสองสองจุดห้านะครับเป็นคัสซีเบนซ์ยี่ห้อเบนซ์เป็นเครื่องนิสสัน พี อี นะครับเป็นเครื่องธรรมดาครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจเครื่องสนใจเกียร์สนใจยางสนใจคานหน้าเฟืองท้ายผมแยกให้ได้นะครับหรือว่าจะยกได้ทั้งหมดหมดคันก็ได้นะครับผม แยกยกได้หมดครับถ้าสดชื่นสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ถอยเข้าไปอีกแล้ววะ